โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยแหละกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานโดนไปหนึ่งตัวสำหรับทางด้านของโคโมกับอูดิเนเช่นะครับ โอ้โห เมื่อวานต้องยอมรับว่าอูดิโดนโคโมไป สี่หนึ่ง ครับ ยอมรับเลยนะอีกสองตัวที่เหลือมาตามนัดตามหมายก็สดชื่นไปครับ เมื่อวานพลาดไปหนึ่งต้องยอมรับกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชดำมาในลุยอีกสามตัวเช่นเคยครับสามตัววันนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยนะครับในค่ำคืนนี้ไปดูตัวแรกครับลิเวอร์พูลครับเปิดถิ่นแอนฟิลด์ต้อนรับเมียนของริวนะครับจากลีกเอิงกระแสคู่นี้ให้ดูดีกว่าที่ลิเวอร์พูลครับบังคับอยู่ที่ สองถึงสาม ประตูในคืนนี้ถ้าพูดถึงฟอร์มทั้งคู่โอเคครับทั้งคู่ถือว่าในฟอร์มช่วงนี้ถ้ายิบหยิบมาจากปอนต่อปอนก็ลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับบังคับชนะคืนนี้ก็ หนึ่งถึงสอง ประตูแล้วก็ด้วยความพร้อมคืนนี้ก็ถือว่าลิเวอร์พูลจะหนักจะเต็มครับแล้วก็เป็นอีกสถิติใหม่ที่จะเข้ารอบแบบไร้พ่ายก็ถือว่าลิเวอร์พูลน่าจะทำสถิติให้กับตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นคืนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับเลือกเชียร์หน้าบ้านมองหน้าบ้านลิเวอร์พูลครับคืนนี้คู่ที่สองครับก็จะไปดูในศึกอ่าทางด้านของ แอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของเลเวอร์คูเซ่นกระแสคู่นี้ครับถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับแต่กระแสต่างประเทศคู่นี้ค่อนข้างที่จะมองด้านของแอตเลติโกมาดริดถ้าดูจากฟอร์มทั้งคู่ถือว่าในแต่ละลีกและก็ในแต่ละทีมทั้งคู่เนี่ยผลงานดีกันทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นเองสิบเกมหลังก็ยังไม่แพ้ใครแอตเลติโกมาดริดเองก็ผลงานถือว่าดูดีมาโดยตลอดคู่ที่เจอมาสามเกมครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นชนะไปสองและก็มีเสมอกันมาหนึ่งคู่นี้เป็นคู่ปรับกันมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันสิบ ในศึกยูโรป้าจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ในศึกยูฟ่าถือว่าคู่นี้เจอกันบ่อยมากครับถ้าให้มองคู่นี้ก็มองแบบปอนด์ปอนด์หนึ่งประตูคืนนี้เฉือนชนะกันไปหลังบ้านเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะทางด้านของแอตเลติโกมาดริดได้คืนนี้คืนคู่สองครับเลือกเชียร์หลังบ้านแอตเลติโกมาดริดครับอ่ะเลือกเชียร์เลเวอร์คูเซ่นครับขอไปด้วยสำหรับในคู่สามครับคืนนี้ก็ไปดูครับในศึกทางด้านของ บาร์เซโลนาบุกไปยังด้านของเบนฟิก้าครับกระแสคู่นี้ให้ดูดีกว่าที่บาร์เซโลนาบังคับชนะอยู่ที่หนึ่งประตูแต่ว่ากระแสต่างประเทศคืนนี้ครับมองไปที่หลังบ้านของเบนฟิก้าค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันเพราะถ้าดูจากฟอร์มแล้วโอเคครับเบนฟิก้าเนี่ยต้องลุ้นเพื่อที่จะเข้าติดหนึ่งในแปดทีมเพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปไม่ต้องไปเพย์ออฟแต่ถ้ามองเกมนี้บาร์เซโลนาเองก็ยังไม่ได้อยู่โซนปลอดภัยเพราะว่าจากอันดับที่สองลงมาเนี่ยแต้มเท่ากันเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเกมนี้บาร์เซโลนาก็ปล่อยไม่ได้เหมือนกันครับถ้าคู่นี้ชนะก็เฉือนชนะกันแค่หนึ่งประตู ก็พอดีกับที่บาร์เซโลนาตั้งกำแพงมาคืนนี้ก็หลังบ้านบาร์เซโลนาครับคืนนี้คู่สามไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับสามตัวนี้ชอบตัวไหนจัดขัดตัวไหนสวนหรือว่าอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าสามตัวนี้ครับไปตามกับโค้ชดำมาได้ในชมรมปัดขวาใต้รูปไฟตามเข้ามาแบบฟรีๆครับสำหรับตัวนี้โค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ